โอเคนะคนดู วันนี้ผมก็จะไปแกล้งพี่ ONAMO นะครับ หลังจากที่ไม่ได้แกล้งมานานแสนนาน วันนี้ผมก็พาเพื่อนมาด้วยด้วยด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อออโต้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
วันนี้ผมก็จะพาสองคนเนี้ย ไปแกล้งพี่พี่ ONAMO นะครับ โดยการ ใช้เพชรเนี่ยให้หมดแต่แถมผมได้ข่าวด้วยนะ พี่ ONAMO เนี่ย มีเพชรเท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนอ่ะ
ใช่
แสนเลยเหรอ
เออเราไปแกล้งปะ
ใช่
ไปดิ
ได้
ตอนนี้ผู้ผมก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับ เปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วมันก็จะไปแกล้งพี่ ONAMO นะครับ ตอนนี้พี่โอก็ลง stream เพิ่งลง stream นะครับ ตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้ ปล่อยพวกผมอยู่กันสามคน เสร็จโจรเนี่ย
บอกไปซื้อของกินนะ
เออใช่หวานเจี๊ยบปะเดี๋ยวเราไปแกล้งกันดีกว่า ไปชมกันเลย โอเคนะคุณดู ผมก็จะเข้าไปในห้องพี่โอนะครับปะเพื่อนไป ตอนนี้ผมก็เข้าห้องมาที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ทุกคนดูครับ
แสนเพชรอ่ะ
แสน
แสนเพชร
หวานเจี๊ยบเลย
เออหวานเจี๊ยบเลย
ไงอ่ะ
มา คนดู ผมก็จะเริ่มลงมือในการแกล้งนะครับไปไปดูกันเลย โอเคนะคุณดู ผมก็เข้า ไอ ดี พี่โอมาที่เรียบร้อยนะครับ มา ผมก็จะมาแกล้งเลย เนี่ยดูดิ
เลยเพื่อน
ปล่อยคอมไว้ด้วย มา เอาเลยนะเพื่อน
เอาดิ
เอาเลย
มา
หวานเจี๊ยบดีแบบเนี้ยข้อนี้ก่อนเลยดูก่อน
Lucky Royale เหรอ
เออ
ได้
มาก็ดูเขา Lucky Royale นะ
คนดูเอ้ยชุดใหม่ว่ะคนดู
เฮ้ย สวยจัดคนดู
ชุดอะไรวะ
คนดูได้กันอย่างไหนครับชุดนี้
สวยจัด
อย่างที่อ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ใช่
คนดูสุ่มได้กันยังนี่
เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ มาคาละ
มาดาระเพื่อน
เออ มาตาละ คนดูได้ชุดนี้กันยังกันกันยังครับ เนี่ยดูดิทุเท่อยู่นะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลย
เออ เราเอาอะไรปะ
เอาดิ
เอาก็เรากดแล้วกันเรากดอะอะไรเรากด
เอาเลย
ผมมีดวงอ่ะช่วงนี้รอดู
เออ
ลองดีด้วย
ไป
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ย
ดวงดีจัด
โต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 
ไม่ต้องห่วงครับคนคนดูช่วงนี้ผมดวงดี
มามาคนดูลูก
มาอีกรอบครับ
จะได้หรือเปล่าครับคนดูมา
โอ้โห โทเค็น โทเค็น ที่ไฟมาขายอะไรวะ
ไม่ได้ มาต้องเป็นดวงผมครับ ดู
ไม่ได้
ให้เรากด ผมมีสูตร ให้เรากดตรงนี้ย้ำๆ เนี่ย
ไอ้ทันไอ้ทันอย่าโม้อย่าโม้
เออ ดูก่อนดูก่อน
ไม่ได้
มา
ยังไงก็ไม่ได้
ได้ได้
เฮ้ย ไม่ได้
ปึ๊บนั่นไงบอกละ
โอ้โห
อะไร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 เหรอ อ่ะกดไป
ไม่ต้องข้ามหรอกดูอ่ะ
ไม่ได้
ยังไงก็ได้รอดูคนดู
โอ้
โอ้ไม่ออก
โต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 เจ้าใช้ดวงโตหรือเปล่า
คนดูสุ่มกี่เพชรออกครับเนี่ย
เออคนดู
ต้องกดหลายๆครั้ง
คนดูหมดไปกี่เพชรบอกด้วยนะครับ
รอดูว่าแสนเพชรพี่โอจะเหลือเท่าไหร่
ดูทรงห้าพันเพชรอะเหลือเหลือ
โอ้
เกือบ
ทันไม่ได้หรอ
คนดูแต่ละคนดวงดีทั้งนั้นน่ะ
มา เราจะรอสูบฟรีก่อน
ฟรีมันจะได้หรอ
สุ่มฟรีออกนี่เออ
โอ้โห
พูดไม่ได้
มา มาครับคนดูหนึ่งร้อยสิบป่ะ บอกเลยได้หน่อยครั้งเนี้ย รหัสนี้เป็นลูกรักเกมด้วย
อย่าโม้อย่าโม้
เออรหัสนี้ลูกลูกรักเกมจริง
ลูกรักเกมที่ต้องแลกเหรอ
ได้เหรอ ไม่หรอกหนักหนัก โอ้โหโทเค็น ตึงจัด อะไรเอาดิอะไร
ลาลาดิ
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย ไหนบอกรหัสลูกรัก จีเอ็มไง
เราต้องเปลี่ยนอันอื่นด้วยครับ อันนี้
โอเค
ไอ้ที่อยู่นะนั้นอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้เพื่อนมันได้อะไรวะ
แต่ละอัน
คนโอ้เขาไปขายเกลือหรือเปล่า
มาขายโทเค็นอะ
ช่วงนี้ฟรี
อ่าเด้อสองสาม
ช่วงนี้ FreeFire ขายเกลือ
ไป
จะได้เหรอ
เออลองดู
จะได้ให้เราเหรอ
กูข้ามเลยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรดวงดีจัด
อะไรดวงดีจ้าคนดู
อะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
อุ้ย
ออนไลน์มีของอะไรไหมเนี่ย
ชงผมผมบอกแล้วผมมีของได้ร้อยโทเค็นด้วยเมื่อกี้
ดวงดีจัด เออใช่
โอ้โห
เฮ้ยได้หนึ่งร้อยโทเค็นด้วยมา
เก็บไว้ แลกอันนี้เลย
ผมจะแลกอันนี้ด้วยมา
สามสิบเก้าโทเค็น
โอ้โหโคตรเท
โอ้โห่เท่จัด
ต่อไปเราเราเลยดีว่าเพื่อน
กดดูดิ
ให้เราถ้าจบไป
เอ้ยใช่จบสวยนะ สูตรเลยท่านจำสูตรได้ไหมเอาอันนี้เอาสองอันออก
ใช่ใช่สวยจริงสวยจริง
เออผมจะลองก่อนนะครับ ไม่เอาไม่เอา มาตอนนี้พี่โอมีแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้
บอก
เอา
เอานั้นออกดิ
จะได้เหรอเพื่อน
เออเราดู
เห็นไหมเมื่อกี้อันชุดผมยังได้เลย
ดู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  มันต้องเป็นสูตร เชียวไงก็เชียวเชียวอยู่แล้ว
โอ้เพื่อน
ไอ้ทันโอ้
โต
อะไร
ไปเลย
โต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 
ไปเลย ไปเลยไอเนี้ยไอโต้ไม่ได้อยู่แล้ว ไอโต้
ต้องกดตรงนี้ครับ ดูดูดู
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้โห
ดวงตรงไหนดวงเราจะเกลืออ่ะ
ใช่ ต้องดวงออนไลน์แล้วแบบเนี้ย
ชุดนั้นไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยโอ
เฮ้ย
แลกโอ้
้
อ่าได้นอน
เกลือจัด
ดู
สุ่มออกสีมีชุดอ่ะ
เฮ้ย
เหมาตู้เลยทัน
คนดูคนดูคิดว่าเหมาป่ะเหมาป่ะ
เหมาเลย
ไม่เหมาหรอกเลยไม่เหมาหรอกของผมดี
ทำไมดวงแม่งไม่ดีออกรหัสผมวะ
โอ้
เอ้ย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 
โอ้ไม่ได้ทันเหมา
โอ้
ลายลาย
เหมารอดูไม่เชื่อผมอ่ะ
โอ้
คนดูเหมาว่ะ
มา ผมปิดจบเลย
มาเหมาเหมาเหมา
หกเก้าเก้าได้
ให้ออกแล้วเฮ้ย
โอ้คนดูไม่เหมา
เฮ้ยอู้ออกไม่เหมาเว้ย
เท่อยู่นะ
ไม่เหมาคนดู
ออกแรกด้วยเฮ้ย
ออกกันแรกเลยอ่ะไปไป
ไปเราไปสวมใส่กันมามา
แต่ละอันอย่างเฟี้ยวอ่ะอย่างเท่
มันอยู่ในปืนอะไรอ่ะมันอยู่ในปืนอะไรอ่ะ
เอ็ม พี สี่สิบ ปืนกลมืออ่ะนั่นไง
เนี่ย
อุ้ยเท่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเท่จัด
เฮ้ยเท่ขนาดนี้เหรอวะ
อู้โคตรเท่อะต่อไปเอาเอาอะไรดีวะเพื่อน
ลองกดดิมีอันไหนที่ยังไม่สุ่มหรือปะอันนี้ก็มีหมดละ อันนี้ยังเอ้ยอันนี้ยังไม่
อันนี้ปะ
อันนี้ไง
สุ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ยังไม่สุ่ม
อันนี้เฟี้ยวนะ ตอนท่า
มา
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง
โดดร่มท่าโดดร่มอ่ะ
อันนี้ถ้าเดือดร่มถ้าเดือดร่มโอเท่นะ
เฟี้ยวจัดเลย
บอกเลยครั้งเดียวออก ไม่มีตัดต่อครับมาเริ่ม
จะได้เหรอทันไม่ได้
เอ้ย
โอ้
โอ้
จะออกแล้วเมื่อกี้
ไม่
เฮ้ย
โอ้
โอ้
อะโต้โต้โต้สงสัยน่าเป็นดวงไอโต้ใช่ปะ
รอบนี้ดวงไอโตมาเปล่า
ต้องเปลี่ยนอื่นด้วยครับคุณดู
คนดู ผมว่าอันนี้คน
ต้องได้ดี
มีใครที่กดเก้าเพชรออกไหมครับ
นะโมตัสสะ
ดวงไม่ดีมาสงสัยสงสัยเกมมันจะบั๊กคนดู มา
คนดูทำได้ไหม
คนดูถ้าถ้าคนดูมาส่งมานี้แล้วหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับใต้คลิป มาผมพิสูจน์
อย่าบอกไม่ใช่ว่ามีคนกดเก้าเพชรหรอกนะ
อ่ะอ่ะเอ้ย
ไม่ได้แล้วทัน
โอ้
โอ
ย้
ทัน ดวงหรืออะไรวะ
ปุ๊บ
พี่พี่ไฟมาขายอะไรอะเพื่อน
ออกรอบนี้ออกรอดู
เหมือนกันเป๊ะ
อะไรวะ
อ่ะมามา
รอบนี้ไอโต้ขอ
ต้องดูนี่ กดหลายๆครั้งครับ จะชูได้ทัน
ฉูด โอ้
ถ้ารอบนี้เหมานะ ไม่รู้อ่ะไปไปก่อน
เหมาแบบนี้เหมามาแล้ว
ไม่เหมาอะไรกูดิ
เมา
เฮ้ยไม่เหมาเฮ้ยไม่เหมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ออกได้ไง
ออกอันเลขเลยคนดู
ไม่เหมาเฮ้ย
ไม่ได้ตัดต่อนะครับ
เอาละ อะไรมีของอีกละ
เฮ้ยไม่เหมา
ไม่เหมาไม่เหมา
อันนี้พี่โอสมัย
อันนี้ได้แล้ว
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
หน้ากากเหรอ
หน้ากากน่าจะมีอยู่แล้ว
เฮ้ยถ้ากระจายตัวพี่โอเอาอย่างเนี่ย
ยัง
ยังเลย
นี่ไง
อุ้ยอ่ะ
ดูดิเทปะเทปะ
จ้ะ
โอ้โหเท่
เฟี้ยวจัดเลย
นะเราจะเอา อันนี้แล้วก็อันนี้นะเพราะว่ามีแล้วไม่อยากได้ออกไป เริ่มก่อน
ทันไม่ได้แน่นอนเลย
เออไม่น่าได้เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ยทำไมไม่ขึ้นไปอีกอันหนึ่งวะ
ตูบิก
มาออก
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย อันนี้ทำไมไม่เกลือวะไม่เกินเกินขาดขาดอ่ะ
นะโมสาธุนะโมสาธุ
ถ้าเปิดตัว กระจายตัวอีกา
อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเข้ารหัส
เฮ้ยใครเขารหัสวะ
วะ
อะไรอ่ะ
ใครอ่ะไหนลองกดตกลงดิ
อ้าว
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 อะไรอ่ะ
อะไรใครโดนเนิร์ฟเอ้า พี่โอพี่โอเอาไปให้ใครเล่นเนี่ย
พี่สาวหรือเปล่า
เออว่ะ
เออเสาเปล่าวะ
อะไรวะ
ไอ้เราลองกดไหมลองกดไหมลองกดไหม
อะไรวะ กดดิกดดิ
กดเข้าสมัยเข้าสมัยเข้า
โอ้
พี่โอน่าจะเข้าไปเล่นมั้ง
ไม่น่าใช่นะพี่โอไปซื้อของอยู่ไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
เออใช่ใช่
พี่โอให้ใครที่ไหนเล่นเนี่ย
พี่โออาจจะฝากสาวเล่นหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ มา กดแน่นอน เฮ้ยอูมันจะได้เลี้ยว
ท่าน
พอเลยท่าน
พี่ไฟมาขายอะไรอ่ะ
ขายเกลือเปล่า รายรายได้เอารายได้แน่นอน
ออนไลน์ได้โอ้
รอบนี้โต้ออกรอดู
ออโต้ได้ออโต้ได้
กดดิ
ได้แน่นอนได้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 เฮ้ย
ได้ ได้ได้ โอ้
มามามา
FreeFire ได้เหมาตู้แล้ว
เอาเลย
เริ่ม ยังยังยัง
เอามากด
หนึ่งสองสามเริ่มยังยังหนึ่งสองสามเริ่ม
ไป
ไม่ได้ว่ะโอ้ผมมีของรอดู
โอ้
หาของนะ ออกเปล่า
เฮ้ยอะไรมีดวงสามครั้ง
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรไปทำบุญวัดไหนมา
ดวงดีจัด
โอ้ดูนี่นี่คือท่าเปิดตัวนะ
ถ้าเปิดตัวแบบ
ดวงดีจัดอ่ะ
โคตรดีอ่ะ
เนี่ย นี่นี่ตอนเข้าทีมมันจะแบบนี้ครับคนดู ตอนเข้าทีมจะเป็นแบบนี้นะตอนเข้าทีมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เท่จัดอ่ะ
อุ้ยนั่งหน้ามันลังด้วย มา
โคตรเท่
ไม่อะไรปะ
มีอะไรอีกปะวะ
เราไปดูกันเพื่อน ไม่มีแล้ว โอเคคนดูมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะส่งของให้เพื่อนเอาไหมเพื่อน
เอาดิ
เอาดิ
เอาไหมเพื่อน
เอาเอา
มามาเข้าเกม
เอากำลังเข้ากำลังเข้าเอา
อะไรเข้าก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับ ดูครับ จะให้ออนไลน์เลือกอันไหนดี
ถ้าเปิดตัวก็มีแล้วอ่ะ
เออ
อะไรดีวะ
คอลเลกชัน อ่ะเรามาดูคอลเลกชันกันก่อนไหม ถ้าหัวใจ
อยากได้ชุดก๊อตจิ
อ่ะก็จีเอาสีไหนครับ
สีฟ้านะ
สีฟ้า คนคนดูครับออนไลน์เลือกชุดกจีนะ ก็จีก็จีไหนว่าออนไลน์ ออนไลน์ออนไลน์นี่ไง
นี่ไง
พร้อมนะครับ
หัว
หนึ่งสองสามไป
ปั๊บ อุ้ยเฮ้ยขึ้นแล้ว
เฮ้ย
อู้
อุ้ย
คนดูดูครับ
เอาตัวเข้าเกม
เขาเกมแล้วเขาเกมแล้ว
ได้ละ โต้เลือกเลยโต้เลือก
ลายลายลายเชิญโต้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มา
ไม่ใช่มาอะไร
รับแล้วกำลังใส่แป๊บนึง
มันจะให้ชุดได้เดี๋ยวจะแชร์ชุดให้อะไรด้วย มา
อุ้ยอย่างเท่เลย
ด้วย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหชุดโคตรเท่
อุ้ย เท่จัด
ช่วยช่วยต่อ
โต้เชียร์แล้วโต้
โอเคเขาแล้วเขาแล้ว
ให้โต้เลือกดิให้โต้เลือกด้วย
มามามาเอาโต้ครับคุณเอาอะไรครับเฮ้ยไม่ใช่เขาผิด นี่ไง
อันนี้
นี่ครับคนดูเอาโต้พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ไป อุ้ย
เออ
ได้ยังได้ยัง
อู้หู
อ่ะ ลองใส่หน่อย
ของอย่างสวยเลย
ผมมีอะไรจะบอกนะถ้าพี่โอกลับมาเนี่ยแล้วไม่เห็นเพชรตัวเองเหลือแปดหมื่นหรือแปดหมื่นแปดเนี่ย อะไรคิดว่าไง
พี่โอรู้แน่เลย
พี่โอน่าจะร้องอ่ะ
หายไปตั้งสองหมื่นสองอ่ะ
เอออะไรคิดว่าเอ้ยออโต้คิดว่าไง
ร้อง ร้องยังไงก็ร้องแบบเนี้ย
เออส
อุ้ย
ส่วนผมคิดว่านะ ถ้ากลับมาเห็นเพจแบบเนี้ยบอกเลย มีร้องหาเราอ่ะแต่เราจะแต่เราจะแก้เป็นไม่รู้นะครับ
ใช่ ใช่
ใช่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นผมนะครับผมจะเอาอะไรดีอ่ะ มา
เดี๋ยวทำท่าเปิดตัว
ด่วนมันอันนี้ไม่เท่ไหมครับ
อุ้ยอ๋ออันนั้นนี่หว่าที่สุ่มในตู้อะ
เออใช่ ผมจะดูอาวุธดีกว่า แฟชั่น
ส่วนใหญ่ท่านก็มีหมดแล้วไม่ใช่
ใช่
ไม่รู้จะเลือกอะไรเลยดิ
อือฮึ
ฉันมีหมดแล้วแบบเนี้ย
อัตรา ปืนนี้ไม่ค่อยให้เล่นครับ โอเคกันดูผมก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะอะไรคิดว่าสวยไหมเพื่อน
ที่อยู่นะ
เออโต้คิดว่าสวยไหมเพื่อน
สวยจัด
มา นี่ครับ เอ็ม อาร์ ธันวา ส่งนะครับ
พี่โอน่าจะร้องไห้อ่ะ
เออใช่กับไม่เพชรน่าจะร้องไห้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ใช่
มา ส่งแล้วครับ มา โอเคนะคุณดูสำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยถ้าใครอยากให้ผมแก้ไปโออีกก็อย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์มานะครับอะไรสะใจไหมเพื่อน
สนใจดิ
ก็จบไปแล้วนะครับเนี่ย
ท่านมึงเข้ามาทำอะไรในห้องกูเนี่ย
อ๋อลองเล่น
อ๋อผมผมมาลองเล่นคอมเฉยๆว่าคอมมันลื่นไหม
มาลองมาลองเล่นคอมพี่มาลองเล่นคอมพี่ ใช่
ใครอนุญาตให้เข้ามา
พี่พี่พี่เคยบอกผมว่าถ้าอยากเล่นคอมก็เข้ามาเลย
พี่ไง
ไม่เข้ามาทำไมกูถามก่อนทันเข้ามาทำไม
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีอะไร
เข้าเข้ามาเล่นคอมเฉย
เข้ามาเล่นคอมเฉยๆก็อยากเล่นอ่ะ
ใช่
เล่นเล่นเล่นไม่เป็นเลยจะเข้ามาทำไม
เออ
เป็น
โอ้ก็
เล่นปิ้น
อ๋อพี่ไม่เห็นตอนผมเล่นผมอัดคลิปไว้ด้วย
ไปซื้อของมาแป๊บเดียวแล้วเข้ามามั่วอย่างเงี้ย
ผมมาเล่นผมอัดคลิปไว้ด้วยอ่ะ
มาเล่นเฉย
มาอัดคลิปเล่นเฉยๆ
อะอะไร อะไรเพื่อนเราเล่นตึงปะ
อัดคลิปอะไรอัดคลิปอัดคลิปอะไร
ๆโคตรตึงอ่ะเล่นโคตรตึง
ผมได้ไฮไลท์ผมได้ช็อตมาด้วย
เออได้ช็อตเต็มเลย
ใช่ได้ช็อตด้วย
เออช็อตเต็มเลย
โคตรเวอร์ช็อตยิงหัว
เออ
อย่างเวอร์แต่ละช็อตอ่ะ
เออใช่พี่ ไม่มี
อะไรอ่ะลุกดิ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 
ไม่มีอะไรผิดปกติ พี่พี่
มันไม่มีอะไรหาย
ไหนช็อตอันไหนช็อตอันไหนอันไหนช็อต ไหนช็อต เล่นอะไร เอาเพชรผมหายไปไหนอ่ะ เอาเดี๋ยวมานี่ก่อนเข้ามาเลยเอา เอา
ไอพี่
อะไร
เพชรมันแสนเพชรมันหายไปหมื่นกว่าเพชรอ่ะ
ฮะ
อะไร
ใครดำปะ
ไม่ทำ
พี่โออ่านให้สาวเล่นรหัสหรือเปล่า
เอ้ยใคร ใครใครใครเพชรลาดพี่ผมวะ
ไม่มันก็มีแค่อีกน้องอีกคนนึงที่เล่นอยู่มันจะหายไปไหนอะเพชรต้องหมื่นสี่อะมึงเข้ามาทำไมแล้วเข้ามาแล้วไปไหน
เอ้ยพี่ พี่เอาชุดนี้มาอย่างไหน
เออชุดนี้มาจากไหนอะ
อ่ะพี่ลองกดเข้าทีมอ่ะ
เข้าทีมดิ
เอ้า
เอ้า
เอ้าเฮ้ย
เอ้าทำไมมีท่าเปิดตัว
เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท
เฮ้ย
่
ใครสุ่มให้อ่ะ
เอามาจากไหนวะ
พอพอดีมันให้ฟรีใช่
ใช่นี่ฟรี พวกผมเลยรับฟรี
ไม่ไม่เพชรพวกคุณเอาเพชรผมไปไหน
ไม่ได้ท
ไม่ได้ท
ไม่ได้ทำ
ชุดนี้อ่ะ ชุดเนี้ยมันน่าจะหมดไม่เกินอ่ะเพชรผมหายไปเยอะเกินอ่ะ
นี่ตรงไหนพี่อ่ะตอนแรกพี่มีกี่เพชร
ำตรงไหน
แสนเพชรพอดี
ำเห็นไหมตรงไหน
อ่ะเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสามสี่พันเพชรเอง
มันหมดไปหมื่นกับเพชร
สองหมื่นสี่พันเพชรอะ ใครเล่นรหัสพี่หรือเปล่า
เออใช่พี่
พวกพี่พี่จะมาพูดแต่ว่าผมหมอ
อะไร อ่ะ
ใช่
ใช่ แล้วพี่ได้ส่งของให้ใครไหมเนี่ย
คนดูคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าพวกมันเข้ามาทำอะไรอ่ะ
พี่โอ
ไม่ได้เข้า
แล้วพี่ได้ส่งของให้ใครไปเนี่ย
เออพี่ได้ส่งของให้ใครเปล่า
เพชรมันน่าจะหาย
จะไปส่งให้ใครก็บอกว่าไปซื้อข้าวมาจะไปส่งให้ใครล่ะครับ
ไม่ตอนพี่ลงตีมา
ใช่พี่ลงตีมอ่ะ
มันก็เปิดคอมไว้เนี่ย
โอ้พี่โอ้พี่พลาดแล้ว
อืมพี่พลาดแล้วไปทำทำไม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูรู้นะว่าใครทำอ่ะ
เอาหวาน หวานเจี๊ยบ
รู้ใช่ไหมอย่าอย่าให้รู้นะ
หวานเจี๊ยบ
ไอ้นี่ใช่ไหม
อะไร
อะไร
อะไรพี่
อะไรอย่ามาโบยผม
อย่ามาพูดมั่วที
ไปไปออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยแม่งเพชรหายเว้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไร